แล้วบัดทีเนี้ยแอร์ก็เลยบนบนกับไอ้ไข่ไว้ว่าให้ให้เฮาอ่ะ ให้เฮาแบบเปิดสาขาได้สามสิบสาขา
แม่น
ซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะ เข้าใจบ่ว่าโควิดน่ะ มันบ่สามารถที่จะมีไผว่าเปิดสาขาได้ดอกทุกคนล้มหมด แต่ว่าตอนนั้นคือแอร์น่ะ พุ่งแบบพุ่ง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 ขึ้นเลยอ่ะ เข้าใจบ่อืม
ทีนี้ก็เลยได้ไปแก้บน
ก็เลยไปแก้บนน่ะ ประทัดตอนนั้นแสนนัด
แม่น
เออ ก็เลยไปประทัดแสนนัด มื้อที่แอร์ไปประทัดแสนนัด แล้วรู้บ่ว่าคำว่าประทัดแสนนัดน่ะ มันต้องมีกล่อง
ที่ให้
กล่องกล่องสิบกล่อง ประทัดกล่องละหมื่นเห็นไหมหมื่นเสียงอ่ะ
แม่นกล่องสิบกล่อง กล่องละหมื่น
มันจะมีอยู่สิบกล่องที่แอร์ที่เอาที่แอร์เอาไป แต่แอร์ไม่ได้ถือไปสิบกล่อง แอร์น่ะ ถือไปแค่กล่องเดียว
เลือก
เลือกไปแค่กล่องเดียว อธิษฐานว่าเอาแค่กล่องเดียว ไปไปว่างอยู่ตอนไหนใครไผสิไผสิไปแบกไปสิบกล่องถามกันนะมันบ่แม่นบ่หนักเด้พี่น้องแม่นบ่ผู้ใดที่เคยไปวัดไอ้ไข่จะรู้นะคะบัดที่เนี่ยแอร์ก็เลยเข้าไปแม่นบ่พอแต่เข้าไปแล้ว แอร์ก็เลยแบบว่า ดึง ดึงเลขเลขที่แอร์เอากล่องเดียวอะที่แอร์เลือกอะกล่องเดียวน่ะขึ้นมานะคะแล้วสร้างกลุ่มขึ้นมาคนก็ถามหลายแม่นบ่แอร์ก็ดึงคนเข้ากลุ่มดึงคนเข้ากลุ่มและแอร์ก็สร้างกลุ่มกลุ่มเนี้ยขึ้นมา แล้วแอร์เอาเลขเลขประทัดน่ะ เลขหางประทัดน่ะ เอาลงในกลุ่ม
อ่า
เออพอเอาลงในกลุ่มแล้วแล้ว วันนั้นแอร์จำได้เลยฮานอยออกสามตัวตรง
แม่นครับ
ฮานอยออกสามตัวตรงของเลขใบประทัดของแอร์เลย
ใบประทัด
แล้วตอนที่แอร์ไปขอไอ้ไข่แม่นบ่แอร์จะสร้างเพจแอร์แอร์บอกเพิ่นพร้อมเด้ว่าแอร์ขอใส่นามสกุลของเพิ่นแน่อาศัยบารมีของเพิ่นไปขออนุญาตเพิ่นบักคักเลยเด้เออ
แม่น อาศัยบารมี ขออนุญาตเพื่อที่จะให้สร้าง
ไอ้สร้างให้คนรู้จักในนามที่เป็นแบบว่าลูกหลานไอ้ไข่เข้าใจบ่แอร์เป็นคนอีสานนะ
สร้างอ่าให้คนรู้จักในนาม ถูกต้อง
แต่ว่าแอร์นับถือไอ้ไข่มาเพราะว่าเราเป็นแม่ค้าถูกบ่เฮาเป็นแม่ค้านะคะ นั่นแหละนะคะเฮาก็เลยไปบนแล้วเฮาเลยได้แล้ววันนั้นเป็นวันที่ถูกสามตัวตรงแล้ววันต่อมา คนถามว่าน้องแอร์ให้อีกแน่ฝันบ่หรืออีหยังสักอย่าง
อืม
แล้วแอร์ก็ฝันว่ามีคนมาเขียนเลขให้แอร์แอร์จำได้เลยวันที่สองที่แอร์ให้แอร์ให้เลขเจ็ดสี่แอร์ให้เลขเจ็ดสี่ซึ่งแอร์เขียนเป็นตัวแดงยังสี่แม่พี่น้อง แล้ววันนั้นน่ะฮานอยเลขล่างก็ออกเจ็ดสี่เออ แล้วก็ถืกมาเป็นแบบโอ้ยถืกมาแบบติดต่อติดต่อติดต่อกันคือหลุดบ่อยมาก จนกลายมาเป็นอาจารย์เท่าทุกมื้อนี่ล่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแอร์เริ่มต้นมานะคะ แอร์เริ่มต้นมาด้วยการเข้ากลุ่มฟรีเนาะพี่บิวเนาะ
บ่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายเลย
เราให้ เราเราเราคนรู้จักเราในนามที่ว่าเฮากลุ่มฟรีเฮาเปิดให้เขากลุ่มฟรีผู้ใดอยากเขาคือเขาเลย ตอนแรกนะแอร์บ่ได้ทันได้สร้างเพจปานใดเด้แอร์โพสต์ลงอยู่ในแอน Facebook คนติดตาม Facebook แอร์ก็สองหมื่นกว่าคนนั่นบ่ล่ะคือคนมันก็ลังลืมบึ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 มเขา พอตะเลขเขาจังซี่บ่คนก็ว่าถือเลขกับแอร์ก็เลยกลายมาเป็นนี่ล่ะก็เลยกลายมาเป็นอาจารย์ก็เลยให้ให้ให้ทุกมื้อแล้วแอร์จะบอกนะคะว่าคนเฮาอ่ะถ้าอยู่ถ้าอยู่กับเลขฮานอยทุกมื้อมันจะฮู้ว่าเลขจะออกอีหยังบ่ได้รู้แบบว่าการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้พี่น้องหมายถึงว่าเฮาจะเบิ่งออกแหมเฮาสิเบิ่งแนวทางออกจริงเฮาสิเบิ่งแนวทางออกเลยว่ามื้อนี้เลขมันสิมาตัวใดคือแอร์เห็นบ่เวลาที่แอร์ฟันน่ะแอร์บ่ได้ฟันแบบว่าตรงๆเลยแบบมื้อนี้เลขจะออกห้าหกเด้อจังซี่น่ะแอร์บ่ได้ฟันแบบนี้แต่แอร์จะเป็นการฟันหลุดมากกว่านะคะฟันหลุดมากกว่าพูดเก่งค่ะชอบมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะติดตามไปดูๆอย่าลืมกดติดตามเพจเด้อจ้านั่นล่ะนั่นล่ะนี่คือสิ่งที่แอร์น่ะที่แอร์มาเป็นอาจารย์แล้ว
จุดเริ่มต้น
เลขก็เข้ามาตลอดเขาเขาเขามาตลอดนะคะช่วงว่างหันน่ะมันมีบ่เขาอยู่มือนึงก่อนหน้านี้เป็นสิบกว่าวันติดเลยเลขฮานอยผู้ใดที่ติดตามซ้อสุมิจะรู้ว่าเลขเขาเป็นแบบสิบกว่ามือจนแบบอันนี้เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้เว้าว่าเฮาดังเด้พี่น้องเฮาบ่ได้เว้านะคะแม่นบ่แม่นต้องให้พี่น้องอ่ะเข้าใจบ่ต้องให้พี่น้องแบบตัดสินเองในการเบิ่งนะคะเข้ากลุ่มไปแล้วอย่าเพิ่งออกนะคะเข้าครั้งแรกถือครั้งแรกมาเบิ่งแอร์ห้องห้องมือแรกจังซี่เข้าไปมือแรกคันถือคือคือฟุกต้องเบิ่งไปหลายๆมือเบิ่งไปหลายๆมือว่าอ่ะลองทำสถิติเบิ่งว่าเจ็ดมือเนี่ยเลขข่อยเข้าจักมือจังสี่ก็ได้นะคะเข้าไปเลยอยู่ในกลุ่มไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นบ่ได้เล่นฮานอยได้จ้าบอกเลยผู้ใดบ่ได้เล่นฮานอยนี่พลาดนะคะคนมาเข้ามาติดตามซ้อสุมิเพราะว่าฮานอยนะคะบ่เป็นเลขไทยนะคะแต่วันนี้ก็จะมาให้เลขไทยเพราะว่าบอกกับมันเป็นตาไห่ไหมพี่น้องเข้าใจบ่มันเป็นตาไห่อ่ะเดี๋ยวแอร์จะบอกสวัสดีคนดูสี่ร้อยเอ้ย
ไลน์แอด
หกพันสี่ร้อย คนนะคะ หกพันสี่ร้อย คนแอร์จะบอกมือเนี่ยงวดเนี่ยเป็นงวดที่แอร์มักเลขมักพร้อมและเป็นเลขที่เป็นแบบว่าเออมันคือเป็นเลขมงคลสำหรับสำหรับแอร์มากเลยได้สิบอกสู่ฟังอ่ะคือแอร์น่ะเกิดวันที่ยี่สิบแฟนแอร์เกิดวันที่สองแม่นบ่เออก็เลยไปซื้อเดือนที่แล้วเดือนก่อนแอร์ไปซื้อรถเบนซ์มานะคะซื้อเบนซ์มาไปออกเบนซ์มาบัดที่เนี่ยแล้วทีเนี้ยมันเลยได้ป้ายแดงถูกไหมแล้วทีเนี้ยก็เลยพากันมาเลือกป้ายขาวเออก็เลยพากันมาเลือกมาเลือกป้ายขาวแล้วบัดที่เนี้ยรู้บ่ว่าเลขทะเบียนรถแอร์เบิ่ง
อันนี้ก็ได้ป้ายประมูลมา
อันนี้คือเป็นป้ายประมูลนะเราประมูลมาเพราะว่าเฮาคิดว่าอะข่อยเกิดยี่สิบเจ้าเกิดวันที่สองมันมันเป็นเลขมงคลสำหรับเฮาเฮาก็เลยเอาเลือกเลขนี้นะคะแล้วเมื่อวานเปิดรูปที่แอร์เปิดรูปอันนี้มาแล้วเมื่อวานแอร์ไปขอนะคะที่วัดที่แอร์เคยถูกและแอร์ไปรำนะคะแอร์ไปขอนี่คือรอบที่สองเจ้าคิดเบิงนะคะข่อยจับเลขขึ้นมาเป็นเลขตัวเดียวกันกับเลขรถข่อยเอาเจ้าคิดเบิงเอาโลดนี่มันเห็นไหมวะ
เห็นเห็น
เออแป๊บนึงนะเนี่ย จับมาได้เลขสองศูนย์สองซึ่งกับกับเลขทะเบียนน่ะ เนี่ย มันคือเลขตัวเดียวกันแหมพี่น้อง มันมันแปลกเปล่า คือมันบังเอิญเกินไปไหมอ่ะ จะจับจะจับถือเลขใดก็ได้นะ เข้าใจบ่แต่ว่าเสือบ่ว่าแอร์น่ะ ไม่ได้จับได้สองศูนย์สองนะ แอร์เอามาเลี่ยงใหม่ เข้าใจบ่แอร์มักเลขนี่แอร์ก็เลยเอามาเลี่ยงใหม่ แต่แอร์จับได้จริงๆ เอาใบเอาใบอันนี้มา นี่ แอร์จับได้จริง ๆ เนี่ย แอร์จับได้เลขนี่ศูนย์สองสองตอนแรกนะแอร์จับมาสามลูกกันบ่บัดนี้แอร์เลยมาลุ้นลุ้นไปที่ละลูกว่ามันสิได้เลขอิหยังหลักหลักหน่วยก็เป็นเลขสองอะหลักสิบก็เป็นเลขสองแอร์คิดในใจ อย่าเป็นศูนย์นะ อันเลขที่แอร์สิจับขึ้นมาอย่าเป็นศูนย์นะ บอกเลยอย่าเป็นศูนย์เฮ็ดจังใดก็ได้อย่าเป็นศูนย์เปิดขึ้นมาเป็นศูนย์อีหลีแอร์กับพี่เบลเมียหนาลาบอกคักเลยมีบ่แม่นปู่เลาสิให้เฮาอีหลีบ่แอร์ได้วางสี่นะคะ มาถูกทางแล้วนะคะ แอร์ก็เลยแบบว่าบ่แม่นปู่สิให้อีหลีบ่แต่มื้อคืนนะคะอ่ะนี่แอร์ให้บ่หลายตัวเด้พี่น้อง นี่นะคะศูนย์สองสองนะคะ กับเอ้ยเขาเลยสิรู้ว่าเขาใส่ฟิลเตอร์ ศูนย์สองสองนะคะ แล้วก็ศูนย์สองแล้วก็สองสองแต่เลขที่แอร์นะบอกเลยนะว่าวันที่สองเนี่ยเนี่ยศูนย์สองวันที่สองตุลาเนี่ย จะเป็นวันเกิดของพี่เบลครบสามสิบสองปี แล้วรู้ไหมเมื่อคืนแอร์ฝันว่าอะไร แอร์ฝันว่าพี่เบลตาย อืม แอร์ฝันว่าพี่เบลตาย แล้วอายุพี่เบลเท่าไหร่สามสิบสองปี แอร์เป็นคนที่ชอบเลขสองสามงวดนี้ เพราะว่าสังเกตเด้อไล่แอร์ไลฟ์สดหวยไทยอ่ะย่ามใดกระซาง มันจะเฉียดอยู่แต้มหนึ่งตลอดตลอดเลย มันจะเฉียดแต้มหนึ่งทุกทุกงวด เห็นบ่งวดที่แล้วอ่ะ ของของอันงวดที่มันออกเก้าห้าสามใช่ไหม แม่นบ่แอร์ก็ให้เก้าห้าสองแบบนิดเดียวอ่ะ เออ แอร์เลยคิดว่า ไหนๆมันมันได้แค่แบบว่าตัวฟันแค่สองตัว เพิ่มสามสองไปนำเนี่ยแอร์อาจจะไม่ได้เขียนนะ แต่คนที่ดูไลฟ์สดน่ะ มันจะรู้ คนที่ดูไลฟ์สดมันมัน คนอะไรที่ดูไลฟ์สดน่ะจำไว้เด้อเลขสามสองเดี๋ยวแอร์สิสิติดไว้ก็ได้กับใบจริง เดี๋ยวใบจริงแอร์จะปักให้ในเพจนะคะ แอร์จะปักให้ในเพจ ผู้ใดที่เขามาเป็นครั้งแรกอยากถามอีหยังแอร์บอแอร์สิเว้าสู่ฟัง บางคนเนี่ยเออกล้าถามนะว่าประวัติแอร์นะเป็นจังใดเรารู้บ่ว่าเลขไทยอ่ะมันไม่เบิ้ลหลายวันแล้วนะ เอ้ยบ่เบิ้ลหลายหลายงวดแล้วนะ ไม่เบิ้ลหลายงวดมาก เฮ้ยฟังบ่ออก เฮ้ยฟังบ่ออกห่วยว่าซั่นกับภาษาเกาหลีก็ฟังยากจักหน้อยนะคะ ขออภัยนะคะสำหรับผู้ใดที่ฟังภาษาเกาหลีบ่ออกนะคะ เออ ผู้ใดที่ฟังบ่ออกนะ พี่เบลเกิดพศหยัง เออเนี่ย
สามสอง
พี่เบลเกิดพศหยังสองห้าสามสองเนี่ยเป็นเลขสามสองพี่เบลอายุสามสิบสองปีพร้อม นั่นล่ะ แอร์มีความรู้สึกแบบบ่สองสองกับสองสามอ่ะ แอร์มักเลขสองสองตัวนี้ ฝันว่าตายมันต้องมีศูนย์แม่นบ่พี่น้อง มันต้องเป็นศูนย์อีกอ่ะ เออ นั่นล่ะ อันนี้แอร์ไม่รู้ว่าใครจะคิดยังไงบ่รู้ว่าผู้ใดสิคิดแบบใด แต่แบบ เออ นั่นล่ะ แต่ว่าสำหรับแอร์มัน มันบังเอิญเกินไปบ่ในสิ่งที่เลข คือผู้ใดได้เลขป้ายขาวมาเลขรถพี่น้อง เลขรถเจ้าของน่ะ แอร์บอกเลยบ่มีไผบ่ซื้อ ถูกไหมบ่มีไผบ่ซื้อ ชอบฟัง เกิดวันเดียวกันเลยค่ะ วันที่สองตุลา เอฟ ซี ว่าเกิดมื้อเดียวกันนะคะ เดี๋ยวไลน์หน้าจะเป็นพี่เบลเขามาหายเลขของเล่านะคะหายเลขหายเลขของเล่าจัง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 จะเป็นของเล่าละแล้วเรามีเลขเด่นเลขเด่นเพราะว่าพี่เบลเราฟันให้แค่ตัวเดียว อืมนะคะ ตามค่ะ งวดที่แล้วซื้อเลขบ้านหนึ่งศูนย์สองมันออกยังวะ
งวดที่แล้ว
อ๋องวดที่แล้วซื้อ
อ๋อ
หนึ่งศูนย์สองอันบ่สองศูนย์สองแอร์น่ะมักเลขสองศูนย์สองเอเลยเลี่ยงไหมเข้าใจป่ะเพราะว่ามันเป็นเลขป้ายทะเบียนห้องแอร์ให้มันเป็นสองศูนย์สองเพื่อที่เป็นแบบสองศูนย์ก็ได้ศูนย์สองก็ได้จังซี่แต่จริงๆแล้วแอร์จับขึ้นมาได้อะมันเป็นเลขนี่ศูนย์สองสองจับมาได้เลยจักล่ะคือจริงๆเราอ่ะจะสลับเราซื้อสลับอยู่แล้วถูกไหมเขาซื้อสลับอยู่แล้วนะคะก็สลับกันไปสลับกันมาพ่อป้ายแดงเลขอะไรคะป้ายแดงหาสามงวดที่แล้วค่ะออกไปแล้ว
ป้ายแดงงวดที่แล้วออกไปแล้วครับ ป้ายแดง
ป้ายแดงออกไปแล้วแล้วแอร์พาทุกคนไปถล่มลาวพัฒนาสามตัวตรงมาแล้วศูนย์หาสามเป็นเลขรถป้ายแดงแอร์เลยนะคะยังมางามแต่เจ้านะคะดูครั้งแรกสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะคนที่เบิงเป็นครั้งแรกนะคะคนที่ดูเป็นครั้งแรกขอบพระคุณหลายๆนะคะที่เขามากดไลค์กดแชร์นะคะขอเข้ากลุ่มด้วยนะคะเข้าไปเลยสีเล็บหลอกไปสองเล็บบ่ได้หลอกสองเล็บค่ะหลอกไปสามนะคะนะคะเพราะว่าอืมมันยาวแล้วนะคะจะไปเฮ็ดไมยูนะคะยี่จะเป็นช่วงดีดอกอันนี้ก็ได้เออมันตาดีให้เนาะนะคะดูครั้งแรกค่ะพูดน่าฟังรักเลยนะคะผู้ใดเป็นคนอีสานคือกันนะคะเป็นคนอีสานโอ้เป็นคนเกาหลีคือกันนะคะก็จะฟังกันออกนะคะน้องอยู่บ้านใดนะคะอยู่กรุงโซลเกาหลีใต้ค่ะ
คือฟังบ่ได้
ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ดูจากสูตรเนี่ยเฮ็ดอีหยังกะให้เกียรติสูตรฉันแน่เนี่ยเห็นบอนะคะ
ฝากอีกรอบนึงนะครับผมผู้ใดเข้าบ่ได้นะครับผม
ขอ ขอน้ำกินหน่อยคอแห้ง
ผู้ใดผู้ใดที่เข้าบ่ได้นะครับ ก็คือคันจิ้มลิงก์ข้างล่างแล้วเข้าบ่ได้นะครับ ให้ทักเพจมา
อืม
กดติดตามเพจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ให้ซ้อสุมีนำนะครับมื้อนี้ซ้อสุมีมาให้ให้รัฐบาลไทยนะครับผมก็คือให้ให้เลขที่ไปจับลูกฟุตบอลมานะครับ
อืม ลูกไม่ลูกไม่
เออ ลูกไม้
เจ้าไปเจ้าดูฟุตบอลมาแต่ใส่พอเอ้ย
ลูกไม้มานะครับผม
อุ้ม เลขทะเบียนรถสองสองเช่นกันชอบมากมื้อนี้แอมช่วบ่รู้ว่าแอมมาเลขเบิ่นไหมมันออกวันใดวะ มันออกวันศุกร์มันบ่
วันเสาร์
อ่ะวันเสาร์
เฮ้ยเว้ยวันศุกร์เลขวันศุกร์
เลขวันศุกร์มันบ่วันศุกร์มักมีศูนย์เด้อพี่น้อง เลขออกวันศุกร์มันมักมีศูนย์แอบอกเลย วันพฤหัสนี่เป็นเลขเบิ่นแต่ว่าวันศุกร์น่ะมีศูนย์ดูครั้งแรกค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตาม